คืนนี้ผมกำลังดูจอเขาเฮียอย่างสนุกสนานอยู่ดีๆเลย
แล้วนะครับนะแหมมันห่างกันเป็นนานแล้วที่จริงเนี่ยผมก็ลงเจาะข่าวเที่ยตอนใหม่ไปแล้วแหละแต่ตอนนั้นเนี่ยเรื่องมันจบครับก็คือเรื่องเออราชบัณฑิตนะฮะที่
ดูไปดูมาสักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นมา เอ๊ะใครมาเคาะประตูแล้วตอนนี้เนี่ย กำลังมันเลย หลังจากนั้นผมก็เดินไปเปิดประตู แต่ปรากฏว่า สงสัยจะโดนเด็กแถวนี้มาเคาะเล่นนะมั้ง ไม่ดีไม่ดีไม่ดี จากนั้นผมก็ปิดประตูแล้วก็ไปนั่งเล่นคอม โอ้ให้ตายสิ ฉันโดนลัดช็อต ไม่ไม่ไม่ ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ผมก็นั่งเล่นเกมอยู่อย่างเมามัน สักพักก็มีเสียงประหลาดโผล่ขึ้นมา เชี่ยนั่นมันเสียงอะไรวะ แต่มาจากหน้าต่าง อย่างนี้ต้องเปิดดูซะแล้ว เฮ้ย ผมกำลังจะไปเดินดูตรงหน้าต่างพอดี สักพักก็มีสิ่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงหน้าต่าง Hello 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 guys bye bye ควายมันมีจริง Mister Hello guys แม่งหลอนเลย